สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินติดทะเลมารีวิวกันนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ ก็อยู่ในเขตอำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าก็ติดทะเลเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ติดหน้าหาดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางค่ะ ซึ่งเป็นถนนหลักเลยนะคะ สำหรับแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่เกือบเกือบไร่เลยนะคะ สามร้อยห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ ก็เป็นผืนเล็กๆ พอประมาณที่สำหรับที่จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านพักตากอากาศได้สบายๆเลยค่ะ และจากจุดนี้นะคะที่เป็นแปลงที่ดินเนี่ยก็จะใกล้กับจุดชมวิวซึ่งเป็นคลองสาธารณะค่ะ แปลงนี้ค่ะอยู่ในเขตอำเภอกุยบุรี ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอกุยบุรีกับอำเภอเมืองค่ะ ก็เส้นทางการเดินทางที่จะเข้าไปในตัวเมืองอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สามสิบ กิโลค่ะ เส้นทางการเดินทางจากที่ดินนะคะ ก็ถนนเพชรเกษมเข้ามาแปลงที่ดินอยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรค่ะ และจากแปลงที่ดินนี้นะคะ ก็จะอยู่หน้าหาดเลยค่ะ ซึ่งเป็นอยู่ในเขตอำเภอกุยบุรีค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ และในแปลงที่ดินก็จะมีบ้านหนึ่งหลังค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ้านมือสองบ้านเก่าแล้วค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ ด้านหน้าจะกว้างกว้างประมาณ สิบสี่ เมตรค่ะ และลึกอยู่ราวๆประมาณ เก้าสิบ เมตร ด้านที่ติดหน้าหาดนะคะ ก็จะกว้างประมาณ สิบหก เมตรค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะอายุเยอะแล้วค่ะ เป็นบ้านเก่า ซึ่งเราต้องรีโนเวทใหม่นะคะ หรือว่า ปรับปรุงซ่อมแซมค่ะ เราไปเดินดูรอบๆแปลงที่ดินแล้วก็หน้าทะเลกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นมะม่วง ออยู่ราวๆประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ อยู่ในแปลงที่ดินค่ะ ก็จะเป็นด้านหลังบ้านค่ะ และในส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆตรงโซนหน้าหาดนะคะ แปลงนี้ด้านหน้าหาดซึ่งติดทะเลนะคะ ก็จะกว้างกว่าด้านที่ติดถนนลาดยางค่ะ ด้านหน้าหาดซึ่งติดทะเลก็จะมีความกว้างมากกว่าด้านหน้าถนนนะคะ ซึ่งหน้าหาดก็จะกว้างประมาณ สิบหก เมตรค่ะ หน้าถนนนะคะ ซึ่งติดถนนลาดยางก็กว้างอยู่ราวๆประมาณ สิบสี่ เมตรค่ะ ด้านขวามือของเรานะคะ ที่ดินก็จะติดถนนสาธารณะ ซึ่งกว้างอยู่ราวๆประมาณประมาณ สี่ถึงห้า เมตรค่ะ และด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะติดเพื่อนบ้านใกล้เคียงค่ะ ซึ่งเราทำเป็นกำแพงไว้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าหาดเนี่ย ก็จะมีหลักโฉนดชัดเจนทั้งสองด้านค่ะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นถนนสาธารณะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์กันมากนักนะคะ เพราะว่าแปลงใกล้เคียงจากถนนไปเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนบ้านค่ะ และในละแวกนี้นะคะ ก็เป็นแหล่งชุมชนค่ะ ซึ่งในโซนนี้เนี่ยก็จะใกล้ๆกับรีสอร์ทที่พักโฮมสเตย์หรือว่าจะเป็นบ้านพักนะคะ และใกล้จากนี้ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็จะใกล้กับร้านอาหารค่ะ ตรงนี้ที่เราเดินมาขวามือของเราก็จะเห็นเป็นหลักโฉนด ซึ่งจะเป็นแนวหลักโฉนดด้านหน้าที่ติดทะเลค่ะ อันนี้ก็จะเห็นวิวทะเลด้านหน้าเลยค่ะ และจะมีพื้นที่เหลือซึ่งเลยจากหลักโฉนดของเราไปก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะ ซึ่งสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ค่ะ และด้านซ้ายมือของเราที่จะเดินไปถึงตรงกำแพงตรงนี้ก็จะเป็นแนวหลักโฉนดอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี้เราก็เดินไปหน้าหาดกันนะคะ จะดูด้านหน้าทะเลค่ะ โซนนี้นะคะก็จะอยู่ในโซนของแหล่งชุมชนค่ะ ซึ่งมีชุมชนใกล้เคียงนะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกเป็นที่อยู่อาศัยได้สบายๆเลยค่ะ ตรงจุดนี้ เส้นทางการเดินทางนะคะ จากกรุงเทพมหานครค่ะ ถึงในโซนอำเภอกุยบุรีหรือว่าจุดนี้นะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง หรือไม่เกิน สี่ ชั่วโมงครึ่งค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เดินทางไปอำเภอหัวหินก็ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ จากจุดนี้เดินทางไปในโซนอำเภอปรานบุรีนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน สี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นโซนที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็จากแปลงที่ดินเนี่ยไม่ไกลจากสถานีอนามัยนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สอง กิโลเมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เดินทางไปตลาดกุยบุรี ซึ่งเป็นในโซนอำเภอกุยบุรีก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สามถึงสี่ กิโลเมตรค่ะและจากจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่มีโรงแรมที่พักรีสอร์ทใกล้เคียงมากมายเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นโซนที่มีโรงแรมระดับ สี่ ดาว สาม ดาวนะคะ อยู่ในโซนนี้ ซึ่งก็จะเป็นโซนที่มีที่พักรีสอร์ทนะคะ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายนะคะ ซึ่งเป็นถนนลาดยาง ซึ่งเป็นถนนหลักนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเรียบริมทะเลไป ซึ่งเป็นถนนเส้นการท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถที่จะมุ่งไปสู่อำเภอเมืองได้สบายๆเลยนะคะ และเส้นทางนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางมาจากอำเภอปรานบุรีและอำเภอสามยอดได้ค่ะ สนใจเยี่ยมชมที่ดินหรือว่าติดต่อสอบถามได้นะคะ ติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า แปด เก้า เก้า แปด สอง หรือว่าเป็นเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ จะแอดไลน์หรือว่า WhatsApp สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถกดติดตามช่องไว้ได้นะคะ ซึ่งจะมีที่ดินแปลงสวยๆ หรือว่าจะเป็นที่ดินแปลงที่คุณสนใจนะคะ ก็จะมีข้อมูลใหม่ๆมาลงนะคะ ก็ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ